อ่าเดี๋ยวจะพามาดูนะ ว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย เวลาโรยตรงตอไม้หรือตอเสาเนี่ยมันจะกันปลวกได้จริงไหมนะ ผมก็มาดูผมโรยไว้ตั้งนานแล้วล่ะ เป็น <laughs> ปีกว่าแล้ว คราวนี้ปลวกมันขึ้นนะ ปลวกมันขึ้น ก็เลยเอาออกอยากเอาปลวกออก ก็ว่าจะปลูกของปลูกอะไรได้ล่ะ เลาะๆนะครับเลาะๆพื้นที่ เห็นเขาบอกว่า รดน้ำมันเออราดน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมันจะ กันปลวกได้ ก็เลยพามาดู นี่มันรอยปลวกขึ้นนะนี่ ปลวกขึ้นเลยนะก็โรยน้ำมันราดน้ำมันเครื่องที่เสาเก่านะช่วงพื้นดินข้างล่าง แล้วก็ช่วงนี้เสาเก่าเลยนะ อันนี้น้ำมันเครื่องนะมันเครื่องเก่า ไหนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าราดน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยกันปลวกกันแมลงได้จริงไหมนะอันนี้ ผมราดไปตั้งปีกว่าแล้วนะ ตอนราดไม่มีปลวกขึ้นนะ พอหลังจากปีกว่าเนี่ยปลวกมันขึ้นเลยเนี่ย เห็นไหม รอยปลวกขึ้นเลย นี่มันขึ้นเสาที่ราดด้วยนี่ราดช่วงโคนนี้ลงไปเนี่ย มันทำมันขึ้นมาได้ยังไงนะ มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะขนาดราดน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย ก็ขอความเห็นคนที่ เข้าใจเนี่ยนะครับหรือขอความเห็นทุกคนครับช่วยคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยได้ว่า สาเหตุเนี่ยมันป้องกันได้จริงไหมนะน้ำมันเครื่องเก่า นะอันนี้ก็ผมก็ราดดูแล้วมันมันขึ้นนะไม่รู้มันขึ้นมันขึ้นอะไรมัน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 ขึ้น ที่โคนต้นไม้อื่น อันนี้เป็นต้นต้นแคนะตรงนี้ต้นแค มันขึ้นที่โคนต้นไม้อื่นหรือว่ามันขึ้นที่ที่อ่าที่เราลาดจริงๆลาดใกล้เคียงกันมันก็ไม่น่าขึ้นนะเพราะว่ามันถ้าคิดว่ามันป้องกันได้ดีมันไม่น่าขึ้น นี่มันลามขึ้นมาเลยนี่เห็นไหม ลามขึ้นมาตรงนี้เป็นโคนกล้วยเก่าด้วย นะมันแห้งมันแล้งก็เลย เอาออกแล้ว นะ พอดีจะขุดท่อน้ำหยดเนี่ยสายน้ำหยดสีดำเนี่ยเอาขึ้นมาด้วย ก็ใครที่มีข้อมูลก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจในเชิงสร้างสรรค์กันว่าทำไมมันป้องกันไม่ได้ ขอบคุณมากครับ